ranma ไอ้หนุ่มกังฟู การ์ตูนในอดีตสุดฮิตจากการเล่าเรื่องและภาพโดยทากาฮาชิ รูมิโกะ ซึ่งเป็นผู้แต่งการ์ตูนญี่ปุ่นที่เป็นที่รู้จักอีกหลายเรื่องเช่น ลามูสามวัยจากต่างดาว และอินุยาชะ เทพอสูรจิ้งจอกเงิน ที่ตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนซันเดย์ในปี 2530 และได้รับความนิยมจนนำไปสร้างเป็น anime ฉายทางทีวีครั้งแรกในปี 2532 จำนวน 161 ตอน ซึ่งถือว่าเป็นที่นิยมสำหรับเด็กมัธยมต้นในญี่ปุ่นช่วงปี 90 เป็นอย่างมาก และยังนำมาฉายในบ้านเราทางช่อง 9 การ์ตูนอีกด้วย เป็นเรื่องราวชุลมุนของซาโอโตเมะ ranma พระเอกของเรื่อง ซึ่งได้เดินทางฝึกวิชากับเกนมาผู้เป็นพ่อในเมืองจีน แต่เกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงไปในบ่อน้ำต้องคำสาปทำให้ ranma กลายเป็นผู้หญิงผมแดงเมื่อโดนน้ำเย็น ส่วนเกนมากลายเป็นหมีแพนด้า ทั้งคู่จะกลับกลายเป็นร่างเดิมเมื่อโดนน้ำร้อน เมื่อทั้งสองกลับมาญี่ปุ่น เกนมาได้ตกลงกับโซอุนเทนโดเพื่อนรักผู้เป็นเจ้าของสำนักซาโอโตเมะในการพาตนเองและ ranma ย้ายไปอาศัยอยู่บ้านเดียวกับโชอุน เนื่องจากเกนมาต้องการให้ ranma สืบทอดสำนักของโชอุน เพราะว่าโชอุนเองนั้นไม่มีลูกชาย ranma จึงถูกจับมัดมือชกให้แต่งงานกับอากาเนะเทนโด ลูกสาวคนเล็กของบ้านเทนโด ทั้งๆที่ทั้งสองไม่รู้จักกันและไม่รู้เรื่องมาก่อน ซึ่งภายหลังทั้งสองต้องพบอุปสรรคมากมาย ทั้งที่ตนเองและคนอื่นก่อเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการไล่ล่าของสาวจำปูผู้อาฆาต ranma มาจากเมืองจีน การต่อสู้ที่ยังไม่ได้เริ่มของเรียวกะ การกลับมาของฮับโปไซอาจารย์ผู้ก่อตั้งสำนักบูแหลกซาโอโตเมะ และอีกหลากหลายเหตุการณ์มากมายในเรื่อง ซึ่งมีความสนุกสนานจากคาแรคเตอร์ที่หลากหลายและฮาทุกตอน คราวนี้มาทำความรู้จักกับตัวละครต่างๆ นอกจากซาโอโตเมะ ranma กันดีกว่า เริ่มจากซาโอโตเมะเกนมาพ่อของ ranma ที่พากันออกไปฝึกวิชาตั้งแต่เด็ก แต่พลาดท่าตกบ่อน้ำต้องคำสาปจนกลายเป็นหมีแพนด้าเมื่อเขาถูกน้ำเย็น และเมื่อถูกน้ำร้อนก็จะกลับกลายมาเป็นคน ยามใดที่เกนมาแปลงร่างเป็นแพนด้า ยามนั้นเขาจะใช้ป้ายคำพูดแทนในการสื่อสารกับคนอื่นๆ เทนโดโชอุน เจ้าสำนักเทนโด เป็นพ่อของเทนโดอากาเนะและเพื่อนของซาโอโตเมะเกนมา โชอุนกับเกนมาเคยฝึกวิชาร่วมกันมาตั้งแต่สมัยที่พวกเขายังหนุ่มๆ ต่อมาเขาสูญเสียภรรยา ทำให้เป็นพ่อม่ายอยู่กับลูกสาวที่น่ารัก3คน ซึ่งโชอุนถือเป็นพ่อที่ดีมากๆ มีความอบอุ่น รักลูก แต่มักจะหวงสำนักจนหน้ามืด เวลามีคนคิดจะมาก่อปัญหาที่สำนัก เทนโดอากาเนะ ลูกสาวคนเล็กของบ้านเทนโด ถึงแม้จะมีหน้าตาน่ารัก แต่จริงๆแล้วเธอนั้นอึดและเรี่ยวแรงมหาศาล แถมมีความสามารถในการอัดผู้ชายที่ต้องการมาวุ่นวายกับเธอให้ปลิวไปไกลได้ อากาเนะเรียนห้องเดียวกับ ranma และมักจะชอบทะเลาะกันบ่อยๆ ทั้งที่ความจริงต่างก็มีความรู้สึกดีๆซ่อนอยู่ภายใน และยังมีสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักนั่นคือพีจัง ฮิบิกิเรียวกะเพื่อนสมัยเด็กของ ranma เขาเป็นทั้งคู่รักคู่แค้นของ ranma และช่างเป็นชายที่น่าสงสารเสียเหลือเกิน เพราะเขามักจะหลงทิศอยู่ประจำ ถ้าออกจากบ้านเมื่อไหร่ ถึงแม้ว่าเป้าหมายของเขาจะเป็นแค่ตลาดที่อยู่ใกล้ๆบ้าน เขาอาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะไปถึงได้จนสำเร็จ เรียวกะเป็นหนึ่งในคนที่ตกลงไปในบ่อน้ำต้องคำสาปจนกลายร่างเป็นหมูดำหรือพีจังนั่นเอง และเรียวกะเองก็แอบหลงรักอากาเนะอยู่เงียบๆ และไม่ได้รับความตอบรับจากอากาเนะเลย ไม่ใช่เพราะเธอเกลียด แต่อากาเนะไม่คิดว่าเรียวกะจะรักเธอ ทาเทวากิคุโนะรุ่นพี่ของพวก ranma กับอากาเนะ เขามีฝีมือในการใช้ดาบไม้ นอกจากรูปโฉมงามและยังบ้านรวยอีกด้วย คุโนะนั้นหวังครอบครองใจอากาเนะ แต่ก็มักได้รับการปฏิเสธอย่างรุนแรงจากอากาเนะทุกครั้ง เนื่องจากความเพี้ยนของเขาเอง ภายหลังคุโนะได้พบกับ ranma หญิง เขาจึงตกหลุมรัก ranma หญิงอีกคน โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกับ ranma ชาย พร้อมกับเรียก ranma หญิงว่าแม่สาวผมเปีย คุโนะไม่ชอบขี้หน้า ranma ชายเท่าไหร่ เจอกันที่ไรเป็นมีเรื่องทุกครั้ง สาเหตุก็มาจากคุโนะคิดว่า ranma ชายจะรวบทั้ง ranma หญิงและอากาเนะเป็นคนรัก เป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้ คุโนะเป็นตัวละครที่ไม่เคยโผล่ในตอนใหญ่ๆเท่าไหร่ แต่ถือว่าเป็นตัวประกอบชั้นยอด เพราะสร้างเสียงหัวเราะให้ทุกๆคนเสมอ จำปู หญิงสาวจากเมืองจีน เธอมาจากหมู่บ้านสาวโสด ที่ผู้หญิงเป็นนักรบ หากมีผู้ชายคนไหนทำให้พวกเธอพบกับความปราชัย ชายผู้นั้นก็จะกลายเป็นสามีของพวกเธอไป แต่หากเป็นผู้หญิงก็จะถูกตามฆ่าอย่างเอาเป็นเอาตาย ranma หญิงก็ได้ต่อสู้กับเธอ และทำให้เธอพ่ายแพ้ไป โดยจำปูได้ฝากรอยจูบแห่งความตายให้กับ ranma หญิง ต่อมา ranma ชายดันเอาชนะเธอได้อีก เธอเลยหลงรัก ranma ชายหัวปักหัวปั๊ม จำปูคอยเกาะแกะ ranma มาตลอด ซึ่งจำปูเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ตกลงไปในบ่อน้ำต้องคำสาปจนเธอกลายเป็นแมวเมื่อถูกน้ำเย็น โดยถ้าจำปูเจอ ranma หญิงเมื่อไหร่ก็จะโจมตีทันที นอกจากมังงะและ anime แล้ว ranma จะโด่งดังถึงขนาดถูกสร้างเป็นวิดีโอเกมคอนโซลในเครื่องซูเปอร์แฟมิคอมและยังมี live action หรือแบบคนแสดงอีกด้วย เรียกว่าทุกตัวละครมี character ใกล้เคียงมากๆเลย ยกเว้น ranma ชายนั่นแหละ และทั้งหมดคือ ประวัติความเป็นมาของการ์ตูนสุดคลาสสิก ranma ฮาฟ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ About a Toy รายการ review ของเล่นและของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคย สำหรับคลิปนี้เราจะมา review ranma เจ้าหนุ่มกังฟูเวอร์ชั่นผู้ชายกันครับ หมุนดูรอบๆกล่องกันก่อนเลย ด้านหน้ากล่องก็จะใช้รูป figure มาจัดวางอยู่ด้านข้างเหมือนกับตัวอื่นๆ ก็จะเจาะช่องใสสามารถมองเห็น figure ที่อยู่ข้างในได้ พลิกดูด้านข้าง ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆของตัว figure ด้านล่าง และด้านบน เอาละมาแกะกล่องกันดีกว่า ดึงถาดพลาสติกออกมาเลย ก็จะเห็นชิ้นส่วนต่างๆแพ็คอยู่ในถาดอย่างเรียบร้อย พลิกมาด้านหลังก็จะมีฐานแปะอยู่ และมีคู่มือการเล่นมาให้ด้วย ออกมาแล้วจับหมุนตัวหนึ่งรอบก่อนเลย ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ 14.5 เซนครับ เข้ามาดูกันชัดๆใกล้ๆ หน้าตาปั้นมาได้ใกล้เคียง anime น่ารักดีครับ สัดส่วนลำตัวก็ดูโอเคดี เดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนใบหน้ากัน ก็จะมีใบหน้ามาให้ทั้งหมด 4 แบบด้วยกัน มีหน้าเหวอ หน้าเอาจริง หน้าเหลือบตามอง และหน้านิ่งปกติ งั้นเรามาลองเปลี่ยนใบหน้ากันดูเลยดีกว่า เริ่มจากต้องแกะชิ้นส่วนผมด้านหน้านี้ออกซะก่อน ค่อยๆงัดนะครับ หลุดออกมาแล้ว ก็ดึงหน้ามันออกมาเลย แล้วเอาหน้าที่ต้องการใส่เข้าไปแทน แล้วปิดซะ ก็จะได้ ranma หน้าเอาจริงเอาจังแบบนี้แล้ว สำหรับชิ้นส่วนของมือก็มีมาให้ 5 คู่ครับ มีมือกำหมัด มือไว้จับถังน้ำ มือแบ มือบอกรัก I love you และสุดท้ายเป็นมือแบบรำมวยจีนครับ มาดูอุปกรณ์ต่างๆกันบ้าง ชิ้นแรกคือกระเป๋าสะพาย เป็นพลาสติกแข็งๆ รวมไปถึงสายสะพายนี้ด้วย วิธีการสะพายก็ต้องดึงสายนี้ออกมาซะก่อน สังเกตรูตรงนี้ครับ ดึงมันออกมาเลย แล้วก็สอดแขนเข้าไปแบบนี้ เอาสายมาคล้องแขน แล้วล็อกที่รูมันได้เลย เรียบร้อยแล้ว ก็เท่ดีแฮะ ถังสแตนเลสใส่น้ำที่เอาไว้ใช้เปลี่ยนร่างเป็นสาวน้อย ranma นั่นเอง วัสดุเป็นพลาสติกทำสีเงินครับ โดยจะมีแผ่นพลาสติกสีฟ้าใสๆที่เอาไว้แทนน้ำในถังมาให้ด้วย มาดูฐานกันบ้าง จะมีลายกราฟิกเป็นรูป ranma ติดอยู่บนฐาน นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ นำก้านมาเสียบที่รูที่ฐานได้เลย แล้วเอาตัวคีบไปเสียบที่ส่วนปลาย เท่านี้ก็เรียบร้อย เอา ranma มายืนได้อย่างมั่นคงแล้ว เอาละมาดูจุดขยับกันบ้าง ส่วนหัวสามารถก้มหน้าเงยหน้าได้ประมาณนี้ หันซ้ายหันขวาได้สบายๆ ช่วงแขนกางออกด้านข้างได้สุดๆแบบนี้ หมุนชูแขนขึ้นก็ไม่มีปัญหา งอข้อศอกก็ได้สุดๆถึงขนาดนี้ ข้อมือก็มีข้อต่อขยับได้ และส่วนเปียนี้ก็ยังขยับได้อีกด้วย ช่วงเอว จุดขยับแบ่งเป็น3ส่วน สามารถขยับได้สบายๆเลย มาดูช่วงขากันบ้าง ก็จะยกขาได้สุดๆมากกว่า 90 องศา งอเข่าได้ขนาดนี้ครับ ช่วงข้อเท้าก็ยังมีข้อต่อขยับได้ เอามายืนเปรียบเทียบกับ ranma หญิง ก็เห็นได้ชัดๆว่าตัวสูงกว่าเยอะเลยทีเดียว เอาละได้เวลาไปชมภาพเท่ๆของเจ้าหนุ่ม ranma กันได้แล้ว รายการ About a Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ สามารถติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE facebook.com/aplusstudiov2 เป็นเพจใหม่นะครับ ตามไปกดไลค์กันได้ และ YouTube Channel www.youtube.com/aplusx อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ